สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า DeeeerSimulatorWildWorld นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดแบบ sandbox ที่ผู้เล่นได้รับบทเป็นกวางหรืออะไรแบบนี้นะครับคอยสร้างบ้านหาอาหารทำฟาร์มต่างๆภายในเกมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองที่นานตอนนี้ตัวเกมเปิดให้แล้วทั้ง Android และ iOS นะครับสำหรับ Android ก็เปิดให้บริการมาก่อนหน้านี้ตอนนี้เปิดครบทั้งสองแบบแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราได้รับบทเป็นกวางเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กลายร่างเป็นแบบนี้ได้นะก็เหมือนไอเกมภาคที่เป็นกวางที่ทำลายเมืองเหมือน จี ที เอ อะไรประมาณนี้นะแต่ตัวนี้มันจะมาในโหมด Survival นะครับเป็นแบบ Open World ด้วยนะ นี่อันนี้เราทำการเก็บพวกทรัพยากรไม้อยู่นะครับ พยายามเก็บให้หมดอยู่ เพื่อที่เราจะได้ทำการคราฟของเพิ่มเติมอะนะ โอเค ทีนี้นะครับเกมนี้เราสามารถทำการคราฟได้ไม่ว่าจะเป็นผลิตเชือกนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขวานอีเตอร์นะครับตอนนี้ก็คราฟอีเตอร์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการคราฟหนังสือตกปลาแล้วก็ตัวไม้กระบองนะครับผม ก็ตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องทำการหาของเพิ่มเติมนะครับจากการตัดไม้ก่อน ดูในกระเป๋าเราก็มีไม้อยู่ประมาณนึง แต่ระวังพวกอุปกรณ์พังด้วยนะครับพวกขวานพวกอะไรแบบนี้นะ คือพอมันใกล้พังแล้วก็แนะนำให้คราฟขวานเพิ่มเติมก่อนนะแล้วก็รับไอเทมนะครับมันเหมือนมี AirDrop มาด้วยนะ เดี๋ยวเก็บของไปกันเดี๋ยวดูเราทำการคราฟขวานอีกอันหนึ่งได้ป่ะขาดเชือกนะครับ คือเชือกมันต้องไม่เก็บไอตัวที่เป็นอันเนี้ยนะครับวัสดุตัวนี้เนาะวัชพืชอะนะ เราถึงจะสามารถคราฟได้ โอเค อ่า เดี๋ยวมันติดมันติดอันนี้มันซูมเข้ามาที่ตัวละครได้ด้วยนะ วิ่งแบบธรรมดาแล้วก็สามารถทำให้สัตว์ในเกมเชื่องได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแผนที่ขนาดใหญ่เนาะแบบ Open World เลย เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วนะ กลางคืนมันก็จะมีพวกสัตว์ร้ายสัตว์อสูรแปลกๆอะนะครับ เออ บางอันก็ยังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้นไม้เพียบเลย ไปหาวัชพืชจากตรงไหน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ไอตัวไอ้นี่อ่ะผมจะหา ที่เป็น นี่นี่นี่เจอละ ใช่ป่ะที่พื้นนะ นี่ไง ดอกไม้วัชพืชนี่ไง โหหายากหาเย็นเนาะ เนี่ยมันจะเป็นโอ้ยโอ้ยติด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  มันจะอยู่แถวนี้แหละผมว่าอันนี้ใช่ไหม นี่ไงอันนี้ดอกไม้ โอเคดอกไม้นี่วัชพืชเพียบเลยคือมันใช้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็คราฟวัชพืชไว้ก่อน นี่แล้วก็ทำการคราฟตัวนี้ได้เนาะอันนี้เราก็คราฟได้แล้ว โอเค หนังสือเนาะเดี๋ยวดูดิหนังสือมันใช้อะไรได้บ้างเอ่อจะเป็นหนังสือตกปลานะครับมีรายละเอียดเนาะ อ๋อก็จะเป็นพวกสารานุกรมปลาอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวเราสามารถทำการคราฟ พวกเต็นท์แคมป์ไฟแล้วก็โต๊ะเครื่องมือช่างนะครับที่เราสามารถทำการคราฟได้แล้วนะ เออ เดี๋ยวเราจะวางโต๊ะเครื่องมือช่างไว้บริเวณตรงนี้แล้วกัน เพราะเราขี้เกียจเดินแล้วนะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมา เอาแล้วโต๊ะเครื่องมือช่างเราไปไหนแล้วล่ะ เอ่อ ไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับทำการสร้างนี่ก็คือทำการสร้างจริงๆนะ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถกดดูได้เนาะก็คือสามารถผลิตตัว อิฐเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็จะเป็นเครื่องมืออะไรแบบที่ค่อนข้างครบครันเหมือนจะเป็นถังนะครับมีพลั่ว ไฟฉาย ไฟฉายเหรอ มันเหมือนไอ้นี่กระบองมากกว่าไหมแล้วก็มีอาวุธเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการสร้างบ้านเพิ่มเติมนะครับบ้านคู่ใจนะครับเต็นท์นะครับ ครัวกลางนี่ครับครัวกลางมีอย่างอื่นอีกนะมีเตาผิงกล่องไม้นะครับเตาแล้วก็ตัว เหมือนไอตัวโต๊ะเครื่องมือช่างเลเวลสองเออ ก็ดีนะตัวแต่ตัวเกมมันเป็นมุมมองด้านบนนะครับ เดี๋ยวตัดไม้ทำการสร้างบ้านแถวๆนี้แหละ แล้วแต่ขวานผมจะไปแล้วเนี่ย อืม เราคราฟอะไรได้อีกไหมแคมป์ไฟก่อนแล้วกัน นี่ตรงนี้ อันนี้ครับทำการคราฟเตาผิงนะหรือแคมป์ไฟอะนะแล้วแต่เกมแล้วบางเกมก็แคมป์ไฟบางเกมก็เตาผิงเออแล้วแต่เขาแล้วกันเอาเป็นว่าเข้าใจโดยทั่วกันนะนะ โอเค นี่ไหน อ่าโอเค เพิ่ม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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้ เฮ้ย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  ตีหน่อยตีหน่อยสัตว์อสูรว่ะ อสูรบุกว่ะ ระวังพวกเอ่อสัตว์อสูรแบบเมื่อกี้มาบุกด้วยนะครับ อย่างอันนี้เหลือมือเปล่าละอืมเราคราฟอย่างอื่นได้ไหมเอ่ยแต่เราคราฟตัวนี้ไว้ก่อน อืมนี่โต๊ะเครื่องมือช่างแล้วเนาะถ้าเราอยากคราฟอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ โอ้วันนี้ใช้ของเยอะมาก เกี่ยวกับการผลิตอะไรแบบนี้ใช้ของเยอะมากนี่กล่องเก็บของเฉยๆไม่ได้มีอะไรเต็นท์นะครับขาดเชือก อ่ะครับเต็นท์นะครับก็คือสามารถนอนได้ อ่าเอาเฮ้ย เดี๋ยวดิ อันนี้เตาผิงก็สามารถทำอาหารได้ เนี่ยครับผลิตได้ นี่อาหารอาหารรัวๆเลย เกมนี้มันก็จะมีค่า status ต่างๆด้วยอะนะ เออไอตัวแคมป์ไฟเมื่อกี้ไอไม่ใช่ตัวแคมป์ไฟนี่ไง อยู่ใกล้ๆนี่แหละมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนายจ๋า นายจ๋าตีแรงด้วย มันตีแรงด้วยนะครับโอ้โหแพ้เลย น่าจะเรียบร้อยนะ มันมากลางคืนอ่ะมันเป็นเหมือนบอสหรืออะไรแบบนี้นะครับนะเราสามารถคืนชีพได้หรือว่าเราเล่นใหม่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ครับเราก็สามารถทำการ อ่าไอ้นี่ได้นะครับ คืนชีพได้นิดนึง บวกกันต่อนะไอ้ตัวเนี้ยมันแบบ มันป่วนมากเลยนะตอนเวลากลางคืนอ่ะนะครับ ค่อนข้างป่วนมันมาเรื่อยๆนะ ต้องบอกกันอย่างนี้ เออแล้วมันแม่งมาโคตรบ่อยเลยโคตรเซ็ง มาทีเรายังไม่มีกระบองไงถ้าเรามีกระบองเราก็แบบจะชิลกว่านี้นะครับเดี๋ยวสร้างเต็นท์ให้เสร็จก่อนเมื่อกี้เราติดการสร้างเต็นท์อยู่นะครับ โอเคก็คือเดี๋ยว เต็นท์เข้าทางไหน นี่ไงก็คือนอนนะครับนอน อ่านอนนะครับ ยินดีด้วยต้อนรับสู่ก็ประมาณนี้นะครับตื่นมาฝนตก ฟ้าลงฟ้าร้องนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกร้านค้าต่างๆเนาะสำหรับสายเปย์ <laughs> มี วี พี ด้วยนะเพิ่งเห็น แล้วก็ของนะครับเมื่อกี้เราก็ทำการคราฟพวกของต่างๆมานะครับอันไหนเรากินได้เราก็กินเนาะเพิ่ม เอช พี ด้วยนะครับของกินเนาะเพิ่มทัก เอช พี เพิ่มความหิวเพิ่มความสุขของตัวละครอะไรแบบนี้เนาะ เอ่อก็น่าจะเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดแบบนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ